ธูปเทียนประทีปทองทุกหับห้องส่องสว่าง ทุกที่ทุกถิ่นทาง แจ่มกระจ่างเพียงกลางวัน รวยรินกินบกาหอมบุพา สารพัน รอยเรียงแข่งเคียงกัน ช่างจัดสรร มาสอดกรอง เป็นพุ่มเป็นพวงห้อย มาไรร้อยมาสอดรอง แผ่นที่ประเทืองทอง ครบสิ่งของเครื่องบูชา แค่ฟังทานที่เราเฝ้าฝันถึง เสียงน้ำซึ่งกระซิบศาสตร์ปราศจากเสียง จักรวาลวุ่นวายไรสำเนียง โลกนี้เพียงแผ่นภพ สยบเย็น เพียงชื่นชมรมณี กับชีวิต ที่จะคิด ที่จะทำตามคิดเห็น ราเรื่อยเรื่อยเชื่อช้ำลืมลำเค็ญ ลืมความเป็นปัสนีของชีวิต หางนกยูงระยะเรียกคลอเคลียน้ำเพนดอกช้ำช้อยช่อวรวิจิตร งามดังเปลวเพลิงป่ามาริรามิต สร้อยโสภิต อภิรุม หุ้มหัวใจ เพชรน้ำค้างค้างหล่นบนพรมยา เย็นหยาดฟ้ามาฟัง ลงวันใหม่ เคล้าเคลียหยอกดอกหญ้า อย่าง อาลัย เมื่อแฉกดาวใบไผ่ไว้ตะวัน ในที่สุดเสียงทุกอย่างก็หมดไป คงเหลือแต่เสียงลม เสียงฝน และเสียงกระแสน้ำ กระทบผ่านต้นอ้อ ต้นแขม และรากลำพูที่ริมตลิ่ง ธรรมชาติยังคงสำแดงอำนาจอันมหึมา โดยปราศจากการรบกวนจากมนุษย์ เช้าวันต่อมา พระอาทิตย์ทอแสงอันแจ่มใสเมื่อรุ่งอรุณ น้ำฝนติดอยู่ตามใบไม้ กอหญ้าต้องแสงอาทิตย์เป็นประกาย เมฆฝนที่ทะมึนอยู่เมื่อกลางคืน คงเหลือในสภาพเหมือนปุยนุ่นเล็กๆ ที่ถูกลมพัดปลิวไปติดขอบฟ้า นกยางฝูงหนึ่งบินผ่านท้องน้ำ ตรงคลุ้งสำเภาไปอย่างเชื่องช้า มุ่งหน้าไปหากินกลางทุ่ง ธรรมชาติลืมโทสะที่บังเกิดเมื่อตอนกลางคืนนั้นแล้วสิ้น และเริ่มวันใหม่ด้วยอาการอันแจ่มใส เหมือนกับเด็กที่ยิ้มเบิกบานทั้งน้ำตา